อ่ะน้องNuNewครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้าง
จริงๆก็ชอบหลายซีนครับซีนที่แบบ อยู่กับพี่พระเพลิงก็น่ารักดีครับแบบเขา งุ้งงิ้งงุ้งงิ้งกัน
<laughs>
<laughs> จ้า
อ่า
น่ารักดีครับส่วนซีนที่โดนพี่ทับทิมสิงอันนี้ก็น่าก็
อืม
ชอบเหมือนกันครับตอนที่อยู่ริมแม่น้ำ
เออ
ใช่ครับดูแบบ ก็ไม่รู้ว่าน่ากลัวหรือเปล่า แต่ดูแล้วแบบเหมือนจะร้องไห้ตอนซีนนั้นครับ
อืม
ใช่ ก็ชอบครับชอบจริงก็ชอบทั้งเรื่องแหละ
ชอบนะ นี่ชอบทั้งเรื่องนะครับผมเนาะเพราะว่ามีหลายซีนที่น่าจดจำเช่นเดียวกันเนาะรวมถึงซีนตรงแม่น้ำที่มีความแบบ กระดูกหัก มีความแบบโดนเข้าสิง
ยังไม่หัก <laughs>
โอ้ อ๋อยังไม่ถึงกับหักนะ
ยังไม่หัก
โอ้โหแต่ว่าเอาล่ะถือว่าน่ากลัวทุกช็อตจริงๆนะครับ พระเอกของเราบ้างคุณซีครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้างเมื่อกี้ได้ดูผลงานที่ตัวเองเล่น
อยากจะบอกว่าทำไมน่ากลัวยังน่ารักอยู่
เฮ้ย โอ้โห
ผลงานที่ตัวเองเล่นก็พยายามทำเต็มที่ที่สุดครับผมก็สนุกครับผม
ครับ
แล้วก็แบบว่าน่าตื่นตาตื่นใจกับการแสดงของหนูมากเพราะว่าไม่เคยเห็นมุมภาพนี้ของหนูด้วย ใช่จริงๆอยากจะย้อนกลับไปตอนที่เป็นฉากที่เดินต้นไม้แล้วโดนกานิกาสิงคือตอนนั้นหนูเครียดมากแล้วซึ่งประสบการณ์ยังน้อยมาก
อืม อืม
เราจับ inner หนูได้แต่หนูก็ทำออกมาได้แบบดีมากๆครับผมตอนที่เราดูในมอที่จริงมันมีมากกว่านี้นะตอนนั้นแบบหลอนมากเพราะว่าอยู่ในกลางป่า
อืม ครับ
นั่งดูมอแล้วหนูก็
เออเออเอออาจจะแล้วคุณก็อยู่ดูอยู่ด้วยคุณซี
ดูแล้วเวลาดูหนูก็ หนูจะไปยังไงต่ออะไรเงี้ย
เออ
ก็สนุกก็คือแบบว่าได้เก็บประสบการณ์หลายอย่างครับผม
นี
ส่วนซี่นที่ประทับใจ เอาจริงไหมจริงๆชอบซีนจบมากๆครับผมแต่ซีนที่ประทับใจมากกว่านั้นคือตอนที่หนูเบะปาก อย่างเงี้ย
อ๋อ
น่ารักดีอ๋อแลบลิ้นด้วย
เออ
ตอนที่กำลังจะผูกสายสิญจน์ใช่ไหมฮะใช่ตอนนั้นหรือเปล่าฮะ
เออ มีหลายซีน
อ๋อ
ตอนที่หนูหน้าเบ้ๆฮะตอนนั้นอะ
โอ้โหหลายซีนอยู่เหมือน
ก็
มีหลายซีนเลย
กันนะฮะ
ก็เบ้หลายซีนอยู่เหมือนกัน
เออนะถือเป็นอีกหนึ่งซีนที่น่าประทับใจเนาะและอีกหนึ่งซีนที่น่าประทับใจเช่นเดียวกันก็คือตอนคุณซีใส่ชุดนอน อันนี้ผมขอไม่ถามไม่ได้จริงๆนะ
อยาก
ซีนนั้นนี่ใครให้คุณแต่งชุดนั้นฮะผมถามหน่อย
ผมก็ถามพี่พี่ใส่ชุดนี้จริงเหรอ สักแป๊บ ดูแบบว่าห้องคือ backup ก็เข้าก็ใส่
ใส่อ๋อเข้ากับ background อยู่แต่อาจจะไม่เข้าคุณเท่าไหร่เท่านั้น แต่เป็นชุดที่หล่อไหมอ่ะคุณผู้ชมหล่อไหม เออ
อารมณ์เหมือนว่าพี่พระเพลิงพร้อมเปย์
แหม
อะไรนะฮะ
แล้วพี่พึกพร้อมเปย์ไหม
พี่พึก พี่พึกพร้อมเพย์
พร้อมเพย์นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งซีนที่น่าสนใจเช่นเดียวกันรวมถึงอีกหนึ่งซีนที่ผมดูแล้วผมอยากจะพูดถึง
ครับ
คือซีนที่ พี่ทับทิมยืนอยู่บนอกของน้องนุนิว
ค่ะ
โอ้ซีนนั้นเป็นยังไงครับ
โอ้ซีนนั้นน่ะแอบเกรงใจน้องมากเลยนะเราก็กลัวว่าแบบ คือ ต้องบอกยังไงดีต้องทะนุถนอมมากๆเลยคนเนี้ย <laughs> เรากลัวเขาเจ็บมากเลยอ่ะแล้ววันนั้นก็คือเขาจะมีบาร์ให้โหนเนาะเพราะ
เออใช่ใช่ เออ อืม
อ๋ออยู่ข้างบนครับ
ว่า ใช่แล้วทีมอะก็ต้องแบบพยายามโหนตัวเองไว้กลัวที่จะน้ำหนักเราจะไปลงที่หน้าอกน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เกร็งเกร็งจนหน้าท้องแบบสั่นไปหมดเลยอะ
อืม <laughs> โอ้
พี
<laughs> เจ็บไหมเอา
พี่ทับทิม
เกรงตั้งแต่คนยืนยันคนนอน
จริงๆเราเห็นตอนนั้น
พีก็ไม่แผ่นขึ้นหน้า
โอ้ใช่
ถ้า
<laughs> คือดูข้างบนไม่ได้
ช็อตที่ซูมเท้าที่เหยียบอกอยู่
ดูได้แต่ข้างล่าง
ถ้าแพนขึ้นไปเห็นพี่ทับทิมโหนอยู่อย่างนี้
โอ้หมดความน่ากลัวเลยถ้าแพนมา
โหนบาร์อยู่
เจ็บไหมเจ็บไหม
ไม่หรอกครับพี่ทับทิมโตไม่นาน
โอ้ย
ค่ะ ดูแลให้ดีที่สุดนะคะคนนี้ไม่มีการบาดเจ็บแน่นอน
ไม่มีครับ
อ่าไหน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 ขอดูอีกที
แหมพอแล้วไปดูในภาพยนตร์ดีกว่า
อ๋อพอแล้ว
<laughs> นะครับผมแล้วคุณผู้ชมนะครับผมชอบซีนไหนที่สุดครับ ชอบซีนไหนสุดครับขอเสียงหน่อย ทุกซีน ทุกซีนเลยต้องบอกว่าจริงๆแล้วนะครับภาพยนตร์เรื่องดับแสงระวีนะครับได้รับความร่วมมือจากทุกท่านทุกฝ่ายเลยที่ทำให้ภาพยนตร์ของเราได้รับชมแบบนี้แล้วก็จัดเต็มจริงๆนะครับรวมถึงตรงนี้อยากให้พี่ทับทิมแล้วกันฝากถึงภาพยนตร์เรื่องดับแสงระวีหน่อยครับ
ค่ะก็ฝากทุกคนที่ได้ชมวันนี้แล้วนะคะเรียกว่าเป็นรอบแรกเลยแรกสุดฝากบอกต่อด้วยนะคะถ้าชื่นชอบยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนด้วยอุ๊ยขอบคุณมากค่ะ
อืม
<laughs> ขอบคุณมากๆค่ะ
นี่ขอเสียงปรบมือเลยครับ
ฝากบอกต่อด้วยนะคะ
ฝากบอกต่อด้วยนะฮะแต่ขอแค่ไม่สปอยกันนะครับผมอ่ะคุณซีน้องนิวด้วยครับเชิญเลยครับ
ครับ <laughs> ก็จบแล้วครับสำหรับรอบแรก
อืม
แล้วก็จบแล้วสำหรับดับแสงระวีครับที่ ก็ตั้งใจเล่นมากๆเลยครับ ใช่มีใครดูรอบ2กับรอบ3อีกไหมครับ
นี่รอดูเลย
เต็มเลย
ห้ามหลับนะห้ามหลับ
เฮียบอกเราสองคนนี่แหละครับ
<laughs>
<laughs> ไม่หลับหรอกครับก็ ใครที่ดูรอบ2รอบ3ก็อีก ก็ ขอให้ตั้งใจดูเหมือนที่ตั้งใจดูรอบแรกครับ
ทำเหมือนไม่เคยดูมาก่อน
ใช่ทำเหมือนไม่เคยดูมาก่อนจะ react อะไรก็ได้ครับชอบมากเลยเวลาดูกับทุกคนแล้วจะมีแบบ
เออ ครับ
react ต่างๆบางทีก็
ใช่ใช่
แบบบางทีได้ยินเสียงมาจากข้างหลังก็กรี๊ดอะไรก็ไม่รู้ <laughs> แบบ
ตอนแรกคือแยกไม่ออกเลยว่าเอ๊ะเสียงในหนังหรือว่าเสียงคนในโรงตอนที่ช็อตแรกอ่ะ
ใช่ไหมครับชอบ ซีนที่แบบพี่ทับทิมออกมาแล้วมีเสียงแบบพุ่งออกมาแล้วมีเสียงกรี๊ดอ่ะผมก็คุยกับเฮียว่ามันเสียงในนี้หรือว่าเสียงทุกคนกรี๊ด
เออ
<laughs> ผมก็งงอยู่ครับ
<laughs>
แต่สุดท้ายอ๋อเสียงป๊อปปี้
อ่า ไหนก็คุณแจ้งผมว่าคุณซีตอนที่พี่จะออกมาพี่ซีเฮ้ข้างผมก็ตกใจเพราะ ว่าคือเราเป็นคนขวัญอ่อนแต่ชอบดูหนังผีแล้วก็รู้สึกว่าเรื่องนี้ก็เป็นหนึ่งเรื่องที่ตอบโจทย์มากๆเพราะว่าณตอนแรกวินาทีแรกที่ดูเหมือนเชียร์มวย เหมือนคุณซีกับน้องนิวเขาแบบสาดคำพูดใส่กันอะแล้วแฟนๆจะแบบเออ
ชอบมากครับ
เออ เออโอ้เนี่ยเหมือนมี feeling แบบเออเนี่ยสนุกไปอีกแบบนึง นะครับ
เหมือนทุกคนสะใจยังไงไม่รู้ครับ <laughs> อาจจะไม่ได้เห็นผมกับเฮียในมุมที่แบบ
ตลอดตัวเถียง
ตีกันทะเลาะกันบ่อยๆครับก็มีนี่แหละครับพี่เพลิงน้องระ
เออ ครับ
<laughs>
วียังไงก็ฝากภาพยนตร์เรื่องดับแสงระวีด้วยนะครับ
นี
ครับผม
่
ครับ
คุณซีบ้างครับ
ก่อนอื่นเลยก็เราเอาเก้าอี้มาวางทำไมล่ะฮะ
อันนี้มาวางตั้งไว้เฉยๆครับเผื่อคุณเมื่อยก็ค่อยนั่งแต่ถ้าคุณไม่เมื่อยก็ยืนสง่าได้เลย
อ๋อ
<laughs> จริงๆต้องเชิญนั่งเลยผมลืม <laughs> ผมลืมครับก็เลยให้ยืนเลยคราวนี้
ครับผม ครับก็
เดี๋ยวดับแสงระวีจะกลายเป็นเรื่องตลกไป <laughs> ยืนเลยนะครับยืนเลยดีกว่า
ไม่นั่งใช่ไหม ไม่นั่งใช่ไหมยื นพูดโอเค ครับก็ก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณ พี่ออสนะครับ
ครับ
คุณบัณฑิตนะครับผมที่เป็นผู้กำกับของเรื่องนี้นะครับผมขอบคุณทีมงาน production ทุกคนทีมงานเบื้องหลังทุกคนนะครับผมขอบคุณนิยายดับแสงระวีด้วยแล้วก็ขอบคุณนักแสดงทุกท่านนะครับที่มีส่วนร่วมในเรื่องนี้นะครับผมก็ที่สำคัญที่สุดก็ขอบคุณแฟนคลับแฟนนิยายนะครับผมดับแสงระวีแล้วก็แฟนคลับ ซนซนซันชายนานูทุกคนที่มาในวันนี้แล้วก็คอย support everything นะครับผมของภาพยนตร์เรื่องดับแสงระวีนะครับผมขอบคุณมากเลยที่เป็นกำลังใจแล้วก็เป็นแรงผลักดันให้เรามีกำลังใจในการแบบแสดงต่อไปเรื่อยๆนะครับผมยังไงก็ขอให้
อืม
ดับแสงระวีอยู่ในใจตลอดไปนะครับ
นี
ครับ
ครับผม่ก็ฝากภาพยนตร์ดับแสงระวีด้วยครับ
ครับผมนะฮะ
รอบต่อไปก็อย่าลืม
ครับ
เป๊ปซี่ป๊อปคอร์นกินได้ตลอดนะครับผม
นี่ทานได้ตลอดนะครับ enjoy ได้ตลอดนะครับภาพยนตร์ของเรานะครับผมขอเสียงปรบมือกับทั้งสามท่านด้วย
ครับ
ก่อนอื่นเลยวันนี้ต้องขอขอบคุณ